ไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดจากการเสพกัญชาอย่างเดียวไหมนะพี่แจ๊คคือผู้ชายคนนี้เป็นชาวต่างชาติ
เออๆ ค่ะ
พักอยู่ที่ชั้น2ของหอพักสิ่งที่เขาทำก็คือคลุ้มคลั่งคุณผู้ชมครับโยนตู้เย็นทั้งตู้ลงมาข้างล่างชาวบ้านบอกน่ากลัวมากๆครับ
อื้อฮือ ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชม
ค่ะ
เมื่อสักครู่นั้นคือตู้เย็นนะครับที่วงให้เนี่ย
ค่ะ
ตู้เย็นนะ
หนักนะ
หนักนะ
ค่ะ
ยกคนเดียวเลยนะครับผ่านทางระเบียงแล้วก็มาโดนสายไฟ
ค่ะ อุ๊ยๆๆๆๆ
ดีที่คนข้างล่างเนี่ยเขาเห็น
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นนะอาจจะโดนทับได้เพราะด้านล่างก็คือร้านอาหารด้วย
อืม ใช่ค่ะ
คนเดินเข้าออกด้วยน่ากลัวนะครับผู้ชายคนนี้เป็นชาวอิตาลีอายุ 43 ปีครับชื่อว่าอันโตนิโอนะครับมีอาการคลุ้มคลั่งพูดจาไม่รู้เรื่องเหมือนคนเสียสติแล้วก็โยนตู้เย็นลงมาอย่างที่เห็นสร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยวจุดนี้เป็นอพาร์ตเมนต์แบบรายวัน สูงประมาณสัก6ชั้นอยู่ใจกลางเมืองพัทยาที่บางละมุงครับ
ค่ะ
ประมาณ 4 ทุ่มครึ่งกลางดึกที่ผ่านมานักท่องเที่ยวกำลังเดินออกมา เที่ยวยามค่ำคืนแล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เขาบอกโอ้โหเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อืมคือจริงๆเจ้าหน้าที่พยายามจะเกลี้ยกล่อมอยู่นานเลยนะคะแต่ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่ยอมหยุดจริงๆก็เลยทำยังไงนี่ดูค่ะตัดสินใจพังประตูเลย ต้องพังประตูเข้าไปแบบนี้แล้วบุกเข้าไปชาร์จตัวเลยนะคะก่อนจะนำไปสงบสติอารมณ์ที่สภ.เมืองพัทยา นี่เป็นจังหวะที่ควบคุมตัวได้แล้วนะคะ
ครับ
แล้วปรากฏว่ายังไงพอดูในห้องค่ะเจอกัญชาหลายห่อเลยอยู่ตรงนี้นี่
โอ้
ที่ห่อสีดำๆนี่อยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งอะค่ะ
ครับ คือจริงๆเขาไม่ได้อยู่คนเดียวนะคุณผู้ชมมีแฟนสาวของเขาชื่อว่าคุณจอยอายุ
ค่ะ
25 ปีนะครับเล่าให้ฟังว่าเพิ่งจะคบกันมาได้ประมาณสัก1เดือนแฟนต่างชาติคนนี้ จู่ๆก็อยากจะลองเสพกัญชา
ค่ะ
ทั้งที่ไม่เคยเสพมาก่อนพอเสพเข้าไปปุ๊บดื่มเหล้าตามเข้าไปอีกอาการก็เลยคลุ้มคลั่ง
อืม
ทำลายข้าวของเธอบอกเธอพยายามจะห้ามแล้วแต่ว่าแฟนหนุ่มก็ไม่ฟังสุดท้ายเธอบอกหนีตายลงมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านนะครับเพราะกลัวว่าจะโดนลูกหลง
ค่ะ
สุดท้ายพอแจ้งเจ้าหน้าที่มาปุ๊บ ตัวของอันโตนิโอเนี่ยไม่พอใจ โยนตู้เย็นลงมาโยนมือถือลงมา ปาโทรทัศน์ลงมา
ค่ะ
เสียหายหมดเลยนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนี่ พังเละเทะหมดเลย
ค่ะ
สุดท้ายก็อย่างที่เปิดให้ดูภาพไปเมื่อสักครู่นี้เจ้าหน้าที่ก็รอให้เขาแบบสงบสติอารมณ์สักนิดหนึ่ง
เออแล้วนี่คือด้านล่างใช่ไหมเมื่อกี้เราเห็นด้านบนที่โยนลงมาด้านล่างสภาพแบบนี้เลยอะเละเทะ
นี่ เละเทะหมดเลย
โอ้โห
สุดท้ายก็จับได้นะครับ
ค่ะ
พากันไปต่อที่โรงพักเดี๋ยวคงต้องไปตรวจร่างกายกันสักหน่อยนะว่ามันจะเป็นเพราะกัญชากับเหล้าแค่นั้นใช่ไหมเพราะดูจากอาการหลายคนเขาบอกว่ากัญชาเนี่ยมันจะไม่ได้คลุ้มคลั่งขนาดนี้
ค่ะ อืม เนี่ย เหมือนหลอนแล้วอ่ะเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะแบบให้ดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆก่อนนะคะคุณผู้ชมเนี่ยอันตรายจริงๆนะ
ใช่ครับ
ยังดีอะค่ะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บรุนแรงจากเหตุการณ์นี้แต่ข้าวของเสียหายไปเยอะนะคะ
ครับ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้